สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีเพลงแนะนำตัวเองมาฝากลูกๆค่ะ นักเรียนผู้ชายก็ใช้คำว่าสวัสดีครับ นักเรียนผู้หญิงก็ใช้คำว่าสวัสดีค่ะคำว่าเด็กดีให้ลูกเปลี่ยนเป็นชื่อเล่นของลูกนะคะ เดี๋ยวเที่ยวแรกลูกฟังคุณครูก่อนนะคะ เดี๋ยวเที่ยวที่สองลูกร้องพร้อมคุณครูนะคะ พร้อมยังคะ อ่ะ ครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กดีไม่มีปัญหา ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหู อีกเที่ยวนะคะเดี๋ยวเที่ยวนี้ลูกร้องพร้อมคุณครูเลยนะคะ ครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กดีไม่มีปัญหา ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหู ได้ไหมคะลูกๆเดี๋ยวเรามาเจอกันในวิดีโอต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ